สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องต่ายTay Prawpan ค่ะ แล้วในคลิปนี้นะคะ ก็จะพาทุกคนไปเดินออกกำลังกายกับเราและนายทหารนะคะ แล้วก็ไปชมเพื่อนบ้านนะคะ ในหมู่บ้านหลังนี้ที่ต่ายรับปากกับทุกคนแล้วเนาะว่าจะพาไปดูรอบๆในหมู่บ้านนี้นะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไงอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มจากหน้าบ้านของเรานะคะ โอเค ตามไปกันเลย
ก็มาเริ่มจากตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเพื่อนบ้านของเรานะคะ ซอยที่ต่ายอยู่นะ ก็จะมีทั้งหมด 7 หลังนะคะ รวมบ้านของต่ายด้วย อันนี้ก็จะเป็นใน 4 หลังเนาะข้างในซอยนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นบ้านต่ายที่อยู่ข้างหน้าทางนู้น อันนี้ก็จะเป็นยังเป็นเพื่อนบ้านอยู่เนาะนู่นคือบ้านของต่ายกับนายทหารนะคะ แล้วก็ตรงหน้าปากซอยก็จะมีอีก 2 หลัง
และระยะทางที่เราเดินรอบหมู่บ้านนี้นะคะ ก็จะเท่ากับประมาณ 2 โลกว่าๆนะคะ จะกว้างมากแต่คือแบบไม่ได้มีบ้านช่องอะไรเยอะนะ เพราะแต่ละคนนะคะครอบครองที่ดินค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ อย่างบ้านหลังที่ให้ดูตะกี้เนาะบ้านหลังสีฟ้าๆตะกี้นะคะ ก็จะ 30 กว่าไร่นู่นเราว่าบ้านเราเยอะแล้วนะเขายังได้มาตั้ง 30 กว่าไร่นะคะ ก็คือนั่นแหละ แต่ละคนก็มีที่ดินกว้างขวางเนาะแล้วบ้านก็จะอยู่ห่างกันนะคะ ในนี้ก็จะแบบแอบเป็นแบบป่านะคะ เพราะใครแบบชอบอยู่เป็นส่วนตัวเขาก็จะมาซื้อที่แล้วก็จะมาสร้างบ้าน นี่อีกบ้านหนึ่งหลังนี้น่ารักมากๆเลยตะกี้มีเดินผ่านเพื่อนบ้านนะคะขับรถมาจอดแล้วก็ไม่กล้าอัดนานเนาะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะยินดีเรื่องกล้องเราหรือเปล่านะก็จอดรถนะคะ มาขอบคุณเนาะที่เราแบ่งผักชีให้นะคะ ในปีนี้ต่ายปลูกผักค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็กินไม่ทันนะคะ ก็เลยแบ่งเพื่อนบ้านรอบๆเนาะแล้วก็เพื่อนบ้านที่พูดถึงตะกี้เขาก็ให้ตะกร้าต่ายเป็นคนชอบตะกร้าพวกตะกร้าไม้สักอะไรอย่างนี้นะคะ ช่วงนั้นมันจะเป็นการแบบเหมือนเป็นการขายของอะไรอย่างเงี้ยเปิดขายของจากโรงรถนะคะเขาเรียก garage sale อะไรอย่างนี้เนาะที่แบบของเก่าในบ้านอะไรที่มีขายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอามาวาง เราก็เลยไปเห็นตะกร้าเขาแล้วอยากได้ เออ เราก็ว่าจะซื้อแหละแต่เผอิญเขาเห็นว่าเราย้ายมาใหม่อะไรเงี้ยเขาก็เลยให้เป็นของขวัญให้แบบฟรีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอผักอะไรเราเกิดมาแบบพอเก็บเกี่ยวได้อะไรได้เราก็มาแบ่งเขากินล่าสุดเขาก็มาจอดรถแล้วก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ตอนนี้ผลผลิตนะคะ cucumber ของเราอะไรนะ แตงกวาของเรานะคะ เยอะมากตอนนี้ก็แจกเพื่อนบ้านไปหลายหลังแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาให้นางอีกทีหนึ่งเนาะโอเค ไปดูบรรยากาศต่อดีกว่าไปถึงไหนแล้วเนาะ นี่เราก็เดินออกมาไม่นานนะ ก็มาเจออีกหลัง หลังนี้ แล้วก็หลังข้างหน้านู่น เห็นไหมทางเข้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นป่าๆแบบนี้ทุกคนเป็นป่าสนนะคะ เห็ดถ้าจะเยอะ วันนั้นเห็นเห็ดข้างทางเหมือนกินได้แต่ไม่กล้ากินกลัวตายนะคะ ที่เห็นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสไตล์บ้านส่วนใหญ่แถวนี้เนาะ ตอนที่เรามาซื้อบ้านแรกๆนะคะ ก็จะมีแต่สไตล์ตะกี้นะคะ ตัดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะแล้วก็จะ ทึบมากเลย คือแบบจะสีทึบๆอะไรอย่างเงี้ยเราโชคดีที่ได้บ้านของเรานะคะ เป็นสไตล์ที่ต่ายชอบเนาะ เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน แต่ชอบอะไรที่แบบมีความยื่นหน้าบ้านมาหน่อยเนาะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนบ้านนะคะ ที่จอดรถคุยกันตะกี้นะคะ ข้างหน้านี่ก็จะเป็นป่าต่อไป ที่ต่ายเดินมาแล้วเห็นน้องกวางก็จะแถวนี้แหละ น้องกวางก็ชินกับคนมากๆเลย ข้างหน้านี้ตรงทางโค้งนะคะ ก็ยังเป็นบ้านอีกนะถ้าทุกคนเห็นเป็น mailbox นะคะอะไรนะ ตู้จดหมายนะคะ เนี่ยซอยนี้ก็จะยังเป็นบ้านคนนะทุกคน แต่คือเขาจะอยู่กันลึกๆอะ่ะ อยู่ใครอยู่มันก็คือแต่คือข้างในดีนะที่เราไม่เลือกข้างในทุกคน ข้างในค่อนข้างที่จะเงียบแล้วก็ ส่วนตัวกันมันเป็นตาย้านนะคะ เรายิ่งชอบดูหนังผีนะคะ เนี่ยก็จะประมาณเนี้ยเนี่ยเขาก็จะอยู่ในหลืบกันแบบนี้เลยนะคะ แต่ละหลังก็คือ บ้านไม่เล็กนะจ๊ะ บ้านหลังใหญ่มากเนี่ย อีกหลังหนึ่งก็จะอยู่เนาะข้างหน้า ก็เป็นบ้านอีกฝั่งหนึ่ง นู้นเลยอีกฝั่งหนึ่งก็นู้น <laughs> ไกลโขนี่แหละที่เต่ามาเดินออกกำลังกายนะคะ ก็จะเนี่ยมาเดินเส้นนี้นะคะ รอบหมู่บ้านไปกลับก็จะเกือบ5 โลนะคะ แต่ private เราก็ safe มากๆเลยนะทุกคน คือที่เห็นอากาศร้อนๆแบบนี้แล้วคือแบบยังใส่เสื้อวอร์ม ที่ใส่นี่ไม่ได้กลัวดำนะคะ แต่กลัวยุงตอนนี้แขนขาลายมาก ยุงเยอะมากนะคะ เห็นป่าๆแบบนี้ก็คือมาพร้อมกับยุงนะคะ ยุงอะไรไม่รู้กัดเจ็บๆแล้วเราเหมือนแบบ จะมีความแพ้ยุงหน่อยๆนะคะ มันก็เลยแบบมันพองง่ายอะทุกคนตอนนี้ก็คือเกาขาลายมากเลย กลับบ้านไปยิ่งกว่าอยู่ไทยอีกนะ ตอนนี้ก็เลยใส่เสื้อคลุมนะคะ นายทหารเขาก็ฉีดสเปรย์กันยุงเนาะแต่คือ เราไม่ได้กลัวนะกลิ่นค่อนข้างแรงแล้วก็มันเหนียวนะคะ นี่ก็เดินมาถึงเกือบครึ่งทางแล้วนะคะ ก็คือเพื่อนบ้านเราอีกอย่างหนึ่ง ข้างหน้าก็จะมีสัตว์ป่านะคะ ทุกคนเป็น ไก่งวงป่านะคะ เห็นค่อนข้างยากหน่อย น้องหลบแล้วแหละ น้องหลบในพุ่มนู้นนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ วันนี้ พรุ่งนี้ก็เหมือนจะฝนตก ทุกคนอยู่ที่นี่อากาศค่อนข้างที่จะแรงหน่อยหนึ่งนะคะ เย็นแต่แห้งอ่ะไม่ค่อยมีฝนเหมือนเมืองเก่าเรานะคะ เมืองเก่าเราเขาก็จะภูเขาต้นไม้อะไรเยอะเนาะที่นี่ก็ต้นไม้อะไรเยอะนะแต่คือแล้งเหลือเกิน เห็นหญ้าไหมก็คือสีน้ำตาล บ้านเราก็ อาศัยให้น้ำนะคะ เราต้องให้น้ำเลี้ยงหญ้านะคะ สงสาร ตอนนี้รู้สึกเหงื่อเริ่มออกแล้วนะคะทุกคน มาเกินครึ่งทางละ แล้วก็จะมีอีกแบบ อีกในสวนของอีกบ้านหนึ่งนะคะ เขาจะทำแบบเป็นเลี้ยงผึ้งน่ารักมากๆ แต่รกมากๆเลยเหมือนกันนะ ไม่รู้เขาทำอะไร คือรกมากเขาไม่ได้ดูแลเยอะอะไรอย่างนี้มั้งเนี่ยก็อีกซอยหนึ่ง แต่ข้างในก็จะเหมือนป่าอีกเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูมุมนี้ เนี่ย ถ้าเราไม่เห็นตู้จดหมายนะคะ เราก็จะไม่รู้เลยว่าจะมีบ้านคนข้างในนะคะ อย่างที่บอก private เกิน เดินมาจนจะถึงแบบจุดที่วนกลับแล้วนะคะ สามีหันมาถามฉันไม่ร้อนหรอฉันก็ร้อนไง ถึงใส่เสื้อแขนยาว ฝรั่งงง ร้อนทำไมใส่เสื้อแขนยาว <laughs> แต่จริงๆอ่ะ ก็ไม่ได้แบบ ใส่มาทุกวันขนาดนี้หรอกนะ แต่ช่วงนี้ยุงมันชุมนะคะ ก็เลยใส่ แต่อยู่บ้านเราอ่ะที่ไทยใช่ไหมเวลาร้อนเราก็ต้องใส่เสื้อคลุมสิใช่ไหมใครจะไม่ให้แดดเผาฝรั่งก็คือถ้าร้อนเขาก็แบบใส่น้อยเท่าที่จะใส่ได้ ดีไม่เดินใส่เสื้อในอะไรอย่างนี้นะคะ เท่มาก
That's the guy with the blue garage.
ตอนนี้ระหว่างเดินนะคะ ก็จะมาเจอน้อง chipmunk อยู่ในป่าแบบนี้ แล้วก็จะเจอเราก็จะเจอสัตว์น่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ทุกคน ไม่ขยับเลย ไม่เห็นหรอกฉันไม่เห็นเธอหรอก ไปแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็นบ้านหลังสุดท้ายสุดทางนะคะ เนี่ย ถ้าไม่มองดีๆก็ไม่รู้นะว่าข้างในคือเป็นบ้านบ้านนะคะ ทุกคน โอเคใกล้จะสุดทางละ ข้างหน้าก็จะเป็นทางรถละ แล้วก็จะเดินกลับนะคะ นะคะ โอ้ยแม่บิน หนีแล้ว ก็จับภาพไปทันลูกไก่งวงนะคะ ปกติจะเห็นช่วงเช้าๆก็จะมาเป็นแบบเป็นครอบครัวนะคะ นี่เกิดมาเพิ่งเคยเห็นลูกไก่งวงนะแบบมาเป็นคอกใหญ่ๆเหมือนไก่ลูกเจี๊ยบบ้านเราเลยนะคะ นี่ก็เป็นระหว่างทางกลับแล้วเนาะ แล้วก็เสร็จสิ้นคลิปนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็ตามสัญญาเนาะก็พาทุกคนไปเดินดูนะคะ หมู่บ้านรอบๆนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ก็ถึงบ้านแล้วเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ